สวัสดีท่านผู้ชม ที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้พบกับผมแดงสามวานะครับนะเป็นประจำในช่วงนี้นะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตาม รับชมด้วยดีเสมอมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับนะเพื่อได้รับข้อมูลดีๆนะครับ นะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับนะ ทาง ต่างประเทศนะครับนะทางยุโรปนะขอบคุณพี่น้อง เอ่อ ที่อยู่ในประเทศทุกท่านนะครับนะ เพราะว่าผมก็ <laughs> ยังกลับประเทศไม่ได้นะครับนะ ยัง ออยู่ใน รูอยู่นะครับนะ ไม่สามารถที่จะ กลับประเทศได้ ก็ดีใจครับที่ได้ มีโอกาสได้ พูดคุยนะครับกับ แฟนคลับหรือว่า ผู้ที่ร่วมอุดมการณ์ด้วยกันนะครับนะที่ยัง ยังไม่แตกแถวนะยังมีจุดยืนยังมี ทิศทางนะครับ ในการต่อสู้ เพราะว่า ไม่เหมือนกับ คนบางคนนะครับ สู้ไปรวยไปครับนะสู้ไปแล้วก็ นะ อุดมการณ์เปลี่ยนไป หลายๆคนอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เพราะว่า เขาไม่ได้สู้เพื่อประชาชนครับ เขาสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อความร่ำรวย นะไม่ได้มีความเสียสละหรอกครับ นะ การนิ่งเฉยทางการเมืองนะครับคือไม่สนใจทางเมืองทางการเมืองเนี่ย เหมือนกับทำลายอนาคตของลูกหลานพวกเรานะครับนะขอฝากกันแล้วกัน นะเพราะว่าเราแบบไม่สนใจเลยครับ แล้วก็ลูกหลานเราจะอยู่ยังไงล่ะครับถ้าเราไม่หาทาง ถ้าเราไม่คิดนะที่จะ ต่อสู้นะครับนะ เพราะว่ามันขบวน <coughs> การที่มันเกิดขึ้นนะครับในประเทศเราเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยยุบพรรคการเมืองอย่างนี้ครับนะ มันมันไม่เป็นธรรมครับ มันไม่เป็นธรรมมันเป็นการ แบบ ถือว่าเป็นการละเมิด อำนาจประชาชนนะครับ นะ เป็นการแทรกแซงอำนาจของประชาชน เป็นการ เหมือนกับเป็นการทำรัฐประหารนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ใช้ทหารแค่นั้นเองใช้ ตุลาการ รัฐธรรมนูญนะครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้เทวดาครับทำอะไรไม่เคยผิด นะตรวจสอบไม่ได้นะครับ นี่ครับมันไม่ยุบมันก็อยู่ไม่ได้ไงครับ ถ้าพรรคการเมืองที่ถูกยุบไปยังอยู่ครับ เขาก็มีข้อหนึ่งนะครับในนโยบายปฏิรูปขบวนการยุติธรรมนะครับ นะเพราะว่า ต้องเอาผิดนะครับ ต้องเอาผิดตุลาการได้ ต้องเอาผิดผู้พิพากษาได้ครับอัยการได้ นะ นี่คืออุดมการณ์หรือนี่คือนโยบายของพรรคการเมืองนะครับหรือว่าอดีตพรรคก้าวไกลนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นพรรคนะครับ ประชาชน นะ เป็นพรรคประชาชนเงินบริจาคก็ กระฉูดครับนะ ถือว่า เกินคาดครับเกินคาดแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าสสนะครับนะ สี่สิบสามสสไม่แตกแถวแม้แต่ นั่นแหละครับคืออุดมการณ์น่าชื่นชมนะครับ นะน่าชื่นชม แล้วก็น่าติดตามน่าสนับสนุนนะครับพรรคที่มีอุดมการณ์ นะเพราะว่า ถ้าตุลาการไม่ดำเนินการเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าคนพวกนี้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ทหารอย่างนี้นะครับนะ เคยใช้ เงินงบประมาณเงินภาษีของประชาชนเนี่ย นะฟุ่มเฟือยครับนะ ฟุ่มเฟือย แล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ครับ อยากซื้ออะไรก็ซื้อครับนะ อยากทำอะไรก็ทำ เพราะว่าโดยเฉพาะงบลับเนี่ยมัน รับไม่ได้ครับเพราะว่า มันเป็นเงินเดือนภาษีของประชาชนครับ นะมันเป็นภาษีของประชาชน มันไม่ยุติธรรมกับประชาชน นะ ถ้ามีพรรคการเมืองอย่างนี้เนี่ยเขาอยู่ลำบากครับเขาก็ต้องกำจัด แต่แล้วครับมันก็เหมือนกับ นะลงทุนสูงมากครับ เหมือนขี่ ช้างจับตั๊กแตนนั่นแหละครับ นะจับหนูตัวเดียวเผาบ้านเผาเรือนครับ นะเผาบ้านเพื่อจับหนูตัวเดียวมันไม่คุ้มค่าครับ ยุบเขาก็ตั้งใหม่ได้ครับนะแล้วจะยุบไปทำไมยุบเพื่ออะไรครับ นะยุบให้ใครล่ะครับ ใครได้ล่ะครับ นะ เหมือนกับพวกปัญญาอ่อนเลยนะครับยุบแล้วยุบอีก ก็รู้ว่ายุบ เขาก็ยิ่งโตครับเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งเขาก็ยิ่งประชาชนก็ยิ่งสงสารประชาชนก็ยิ่งเห็นใจพวกเขาครับ นะ นี่คือ คุณต้อง ต้องเข้าใจนะครับว่า ประชาชนเนี่ย นะเขา เขาตื่นรู้ครับ เขาคิดเป็น เขาตัดสินใจเป็นครับ เขากำหนดทิศทางประเทศชาติของเขาเองเป็นครับ คุณไม่ต้องมากำหนดให้เขาหรอก นะ มันเป็นสิทธิครับที่เขาจะเลือกใครก็ได้ครับ นะในเมื่อเขาเลือกมาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องนะครับ นะคุณก็ต้องอย่าไปละเมิด อำนาจเขา แต่เวลาประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยโอ้โหครับละเมิด แต่คุณละเมิดอำนาจประชาชน ละเมิดอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะเอาผิดคุณได้ไหมล่ะครับ นะ แต่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าศาลพวกคุณไม่ใช่ศาลศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยครับ ถ้าศาลสถิตยุติธรรมมันต้องมีสามศาลครับ นะ สามศาล ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานั่นแหละครับ นะ แต่นี้คุณไปมาลักไก่ตีกินนะครับว่าเป็นศาลมันไม่ใช่หรอกครับในรัฐธรรมนูญสี่สิบสามเนี่ยนะครับเอ้ยสี่สิบเนี่ยรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ นะไม่ได้เป็นศาลรัฐธรรมนูญ เป็นกรรมการรัฐธรรมนูญครับ แต่พวกคุณเนี่ยมาลักไก่ตีกินนะครับเพิ่มอำนาจเรื่อยๆขยายอำนาจเรื่อยๆครับ นะ จนถึงขั้นว่าต้องแปลงศาล ต้องมีการนะครับเขียนกฎหมายขึ้นมาเองครับมาตัดสิน นะ นี่คือประชาชนเขาเห็นครับ แต่เวลา วิพากษ์วิจารณ์ เขาวิพากษ์วิจารณ์ก็บอกว่าละเมิด นะครับผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ผมพูดความจริงอ่ะเพราะว่าคุณมาตัด นะครับมาละเมิดอำนาจของประชาชนทำไมครับ นะ สิบห้าล้านสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย นะ แล้วคุณเก้าคนมาตัดสินเขาเนี่ย เขายอมได้เหรอครับ ถ้าเป็นคุณเป็นพวกเขาเนี่ยคุณยอมไหมล่ะครับ นะคุณยอมไหม นะนี่คือสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็นนะครับ ในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ก็รอลุ้นครับนะเนี่ยนายกเศรษฐา นะรอลุ้นครับวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ด เห็นไหมครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับนายกเศรษฐาเนี่ย แต่งตั้งคนทำงานครับ นะ แต่งตั้งคณะทำงาน คือ ท่านก็เชื่อนะครับ ว่ามันไม่ผิดอะไรครับ นะ คุณสมบัติครบครับ ถ้าคุณสมบัติไม่ครบแล้วเขาจะเสนอมาทำไมอะครับ นะ มันมีฝ่ายเสนอขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าท่านไปชี้เองครับ นะ ในเมื่อเสนอมาแล้วอ่ะ นะ ท่านก็ก็ต้องเซ็นดิครับ ต้องเซ็นอนุมัติ เพราะว่าฝ่ายกลั่นกรองเขากลั่นกรองมาแล้ว ว่าตั้งแล้วไม่ผิด นะ ถ้าตั้งใครแล้วมันผิดครับ ทำไมไม่ให้เขาแก้ปัญหาด้วยวิธีทางการเมืองครับ นะ วิธีทางการเมืองก็คือ หนึ่งแหละครับรับผิดชอบทางการเมืองลาออกไปสิครับ นะ ให้ท่านลาออกไปหรือว่าตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่ามติในสภาครับ นะในการที่จะจัดการ แล้วศาลรัฐธรรมนูญมายุ่งทำไมล่ะครับ กับ ฝ่ายบริหารเขา เขาตั้งผิด ตั้งไม่ถูกเขาก็ต้องตั้งใหม่สิครับ จะมาเล่นงานเขาทำได้ได้ยังไงล่ะครับ นะ อย่างประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยเขายังจัดการในรัฐสภาเลยครับถอดถอนแต่งตั้ง คุณไม่อายเขาเลยเหรือครับ อย่างนายกเศรษฐาเนี่ย เขาก็ปลดนายกเหมือนกันนะครับประเทศคอมมิวนิสต์อ่ะสภาแห่งชาติของเขาอ่ะ นะ เขาไม่ได้ใช้ศาลนะครับมาชี้ ว่าถูกหรือผิด นะ แล้วมันเป็นอำนาจของคุณเหรอครับ มันไม่ใช่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญครับที่จะมาชี้ตรงนี้ครับ หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญก็คือนะครับ มันไม่มีหน้าที่ครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีรัฐหนึ่งรัฐเดียวมีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว นะ ในประเทศมีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปตัดสินมีไว้ตัดสินนะครับ นะมีไว้ตัดสิน ว่ารัฐธรรมนูญแต่ละประเทศแต่ละรัฐเนี่ยในประเทศเดียวกันน่ะมันมันขัดกันหรือเปล่า นะคุณไม่มีอำนาจเลยครับไม่มีประโยชน์ อย่าลืมนะครับศาลนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับแต่นำเข้ามาไม่หมด นะ นำเข้าไม่หมด แล้วบังเอิญว่าประเทศเรามันรัฐเดียวเนี่ยทำไมต้องนำเข้ามาล่ะครับคนร่างคนเขียนรัฐธรรมนูญ เอาเข้ามาทำอะไรล่ะครับ เอาเข้ามาก็ใช้ นะอำนาจเสลอใช้อำนาจมั่วครับ อย่างที่เห็นมานี่แหละครับ นะหน้าที่คุณคือ คือเป็นการตัดสินและกฎหมายมันขัดกันครับ กฎหมายขัดกันหน้าที่ของคุณมันไม่ใช่มาตรวจสอบ มันไม่ใช่ว่าชี้คนนั้นคนนี้ ต้องตัดสิทธิ์ ตลอดชีวิต ตัดสิทธิ์สิบปี มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยนะ หน้าที่ของคุณก็คือ ตรวจสอบกฎหมาย ตรวจสอบกฎหมายก็แค่วุฒิก็พอครับพอแล้ว นะ วุฒิสภาก็พอแล้วครับกันกองตรวจสอบ แต่คุณผมว่ามันไม่มีหน้าที่เลยมันไม่มีงานให้ทำเลยครับ นะ ถ้าเป็นผมเป็นผู้มีอำนาจในประเทศนี้ผมเขี่ยออกไปแล้วครับไม่เอาแล้วเอาไว้ทำไมล่ะครับ นะ รับเรื่องโอ้โห ถือว่าเป็นการ นะครับ เป็นเครื่องมือทางการเมืองของกลุ่มการเมืองครับ นะ ถ้าเป็นฝ่ายตัวเองเนี่ย ไม่ผิด นะไม่ผิดจริยธรรม นะ มันไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ที่คุณจะมา ยิ่งทำยิ่งเสื่อมครับ นะประชาชนเขาเห็นแล้วว่า สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย เป็นการทำลายล้าง ทางการเมืองในฝ่ายประชาธิปไตยครับ ไม่ได้ทำให้ พี่น้องประชาชน ชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจ ภูมิใจกับบทบาทหน้าที่ของพวกคุณเลยครับ ผมคนหนึ่งนี่แหละครับ ผมไม่เอา นะถ้าผมยุบได้ผมยุบแล้วครับไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะว่าประเทศไทยมีรัฐหนึ่งรัฐเดียวครับ นะ กฎหมายก็ให้วุฒิกันกองไป แล้วคุณไปตรวจสอบอะไรล่ะครับ นะไปตรวจสอบอะไร ประเทศชาตินะครับ ด้อยพัฒนา เป็นการขัดขวางความความเจริญของประเทศครับ คนที่มีความรู้ความสามารถมีสติปัญญามี นะครับ มีนโยบายดีๆที่จะมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ นะ ตั้งแต่ยุค นะครับอดีตมา ครับไม่เป็นทางบวกเลยครับลบอย่างเดียวครับ นะ เพราะว่า ตัดสินโดยความรู้สึก ตัดสินโดยที่นะครับอาจจะรับงานใครมาอย่างนี้ครับ นะ ผมอยู่ในประเทศไม่ได้ก็เพราะว่าผมไปตั้งเวทีเล่นงานกับพวกนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นปปช ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญครับพวกผมนี่แหละครับ นะ เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมไงครับ เห็นไหมครับอย่าง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบุญส่งกุลบุภาครับ ตั้งลูกเป็นที่ปรึกษาครับ เป็นเลขา นะ เห็นหรือยังครับ ตั้งลูกเป็นที่ เป็นเลขาครับ รับเงินเนี่ยเดือนละห้าหมื่น แต่ไม่ได้ทำงานนะครับ ไปเรียนอยู่เมืองนอกนู่นครับ เห็นหรือยังครับ นั่นเลยครับ ซื่อสัตย์สุจริต นะครับ ซื่อสัตย์สุจริตของพวกคุณแบบนั้นเลยครับ เรื่องยื่นไปปปชปปชบอกว่ากล้านรงค์จันทิกบอกว่ายังไงครับ เอาไปคืนเขา เอาเงินไปคืนก็จบแล้วครับดูสิครับ นะนั่นคือพวกเดียวกันมันจะเป็นอย่างนั้นครับ นะ ถ้าผมพูดไม่จริงก็นะครับ นะเถียงมาครับ บุญส่งกูละบุฝา นะครับ ตั้งลูกเป็นเลขาเห็นไหมครับ แต่ไม่ได้ทำงานครับ อยู่เมืองนอกไปเรียนหนังสืออยู่เมืองนอกแต่มีชื่อรับเงินเดือน เดือนละห้าหมื่นครับ นะเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะครับ นี่คือ นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ความเน่าเฟะของ หลงอำนาจตัวเองครับ คนพวกนี้เอาผิดไม่ได้ไงครับ นะ เอาผิดไม่ได้ ผมก็เป็นห่วงครับนายกเศรษฐา มันจะเกิดความวุ่นวายครับ เกิดความวุ่นวายพวกเขาก็ไม่รับผิดชอบนะครับ ไม่รับผิดชอบอะไรเลย นะ และก็ไม่มีใครที่จะไปจัดการเขาได้ครับ กินเงินเดือน ภาษีประชาชนครับ แต่ไปทำงานให้ใครผมก็ไม่รู้นะ นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับนายกเศรษฐาไม่รอดครับ นะ มันขึ้นอยู่กับคนกดรีโมทครับว่าจะให้อยู่หรือจะให้ไป นะเก้าคนนี่ไม่เอาไว้หรอกครับ นะเพราะว่าหน้าที่ของเขาคือ ล้มอย่างเดียวครับ นี่คือ เราไม่ยอมรับนะครับกับขบวนการ ที่มันไม่โปร่งใสนะครับ นะถือว่าเป็นการ ทำลายประเทศครับนะ ก็ดูสิครับความเชื่อถือความเชื่อมั่น กับรัฐบาลนี้ ต่างชาติเขาจะคิดยังไงครับเขาจะมาลงทุน ได้ยังไงครับ กับรัฐบาลไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงวันไหน นะรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ นะ รัฐบาลไม่มีความแน่นอนครับ ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ ถือว่าพวกคุณเนี่ยทำลายประเทศครับ นะทำลายประเทศ ทำลายอนาคตลูกหลาน โดยทางอ้อมครับ เพราะว่ารัฐบาลทำงานไม่ได้เต็มที่ครับ สามเดือนเปลี่ยนนายกนะครับ นะ สามเดือนนะเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี แล้วจะมีใครแหละครับกล้ามาลงทุนด้วยครับ ผมไม่เห็นด้วยครับผมคัดค้าน การ จัดการกับ ท่านเศรษฐาครับนะ เพราะว่าการแต่งตั้งมันเป็นอำนาจหน้าที่ครับ ประยุทธ์ถอดถอนประยุทธ์แต่งตั้งกันใครมาไม่รู้เท่าไหร่ครับ ไม่เห็นศาลรัฐธรรมนูญไปเอาผิดใครเลยครับ นะ ยึดอำนาจมาก็ใช้มสิบเจ็ดเอ่อสี่สิบสี่สั่ง นะครับ ปลดคนนั้นสั่งแต่งตั้งคนนี้ ไม่เห็นศาลรัฐธรรมนูญไปตรวจสอบเขาเลยครับ นะ เรื่องจริยธรรม แต่ถ้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้เลยครับนะ รับมีดไว้เลย เพื่อที่จะจัดการครับ นะ เพราะว่าโดยเฉพาะข้อหาเนี่ยมันใหญ่มากนะครับมันมันแบบกว้างมาก จริยธรรมร้ายแรง นะจริยธรรม นะ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วก็ว่าให้เขาแก้ปัญหาทางการเมืองเขาเองครับ ถ้าตั้งคนนั้นมานะครับ วิชิตชื่นบานนะครับ นะตั้งมาแล้วเขามาทำเสียหายนั่นแหละครับเขาจะรับผิดชอบทางการเมืองเขาเอง นะ ถ้าเขามาทำให้เกิดความเสียหายมาทำทุจริต นะครับคนแต่งตั้งอย่างนายกเศรษฐาเป็นผู้แต่งตั้งแต่ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกทางการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญอย่าเสือกครับอย่ามายุ่ง นะ อย่ามายุ่ง กับ บทบาทของฝ่ายบริหาร นายกเศรษฐาเป็นประมุขฝ่ายบริหารนะครับ นะคุณจะมาจัดการเขาได้ยังไง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ